สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ แล้ววันนี้พี่ก็ได้ออกมาเที่ยวกับเจ้าพ่อเนาะเพราะว่าไอ้เจ้าพ่อบอกวันหยุดแล้วไม่รู้จะทำอะไรเนาะพี่ก็เลยพามา ไอ้ชวนแกมาที่นี่เพราะว่าพี่เคยแต่ขับรถผ่านเนาะทุกคน และพี่ก็ไม่เคยที่จะไอ้ได้เห็นที่ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนมันเป็นชายหาดค่ะทุกคนเราไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะทุกคน เป็นชายหาดที่พี่เพิ่งเห็นว่า สะอาดมากค่ะเนาะ สะอาดมากค่ะตรงนี้จะไม่มีปะการังหรืออะไรเลยนะคะ ทุกคนนี่คือที่ที่เขากำลังเดินมา ทางที่เขาจะเดินลงทะเลนะคะ ทุกคนแต่ทุกคนมาดูนี่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีใครเขามาลงทะเลหรอกนะคะ นี่ค่ะทุกคนที่นี่ ตรงนี้เขาน้องเป็ดเยอะมากเลย นี่ค่ะ เขาต้องวางไข่ในป่านี้แน่ๆ แต่ก็ยังมีคนล่องเรือเล่นนะคะ ทุกคน ไกลๆนู่นค่ะ นะ แต่ก็หนาวน่าดูเลยเขาขึ้นเล่นได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ไม่กลัวหนาวกันเลยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย เอ๊ะตรงนี้นี่พี่ก็น่าจะมาหากุ้งได้นะคะ นี่เนี่ยซอกหินเนี่ย น่าจะมาหากุ้งได้เนาะเดี๋ยวจะลองดู ไปเลยค่ะ ไปดูน้องเป็ดกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้องเป็ดค่ะ น้องเป็ดเยอะมากค่ะทุกคน โอ้โห นี่คือภาพของไอ้น้องเป็ดค่ะทุกคน น้องเป็ดกำลังเล่นน้ำแล้วก็มีเป็นคู่ๆกันทุกคน <laughs> เจ้าพ่อบอกว่าเขาแต่งงานกันแล้ว <laughs> จะเป็นคู่ๆแล้วพอเราเดินหนีนะคะ ทุกคนนี่ เขาก็จะกลับเข้ามาในฝั่งคืนค่ะทุกคน เห็นไหมคะ พอเราเดินไปใกล้เขาก็รีบหนี พอเรา มานี่เขาก็ ไอ พอเรามานี่เขาก็ลงน้ำคืนนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนเมื่อเราถ่ายรูปน้องเป็ดแล้วนะคะ นู่นไกลๆนู่นค่ะทุกคนเขายังเล่นน้ำกันค่ะทุกคนโอ้โหและเขาก็ประกาศบอกเมื่อเช้านี้ว่ามันแค่6 องศาเองนะคะ ทุกคน แล้วทำไมเขา โอ้โหอยากจะเล่นกันจังเลยเนาะเขาไม่กลัวกันหรือไงเนาะมันหนาวเกินเด็ ซูมไม่ได้เนาะกล้องของพี่ ไกลๆนู่นนะคะ โอ้โหหนาวจะตายอยู่แล้วยังเล่นได้เนาะคนเรา เออ นี่ค่ะทุกคนชายหาด ชายหาดที่ไม่น่าจะเล่นกันเลยเนาะแต่เดินมาก็นี่ค่ะ ต้องใส่เสื้อ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ใส่หมวกด้วยนะคะ เพราะว่า เราจะมาปิดหูของเราค่ะทุกคนแต่ว่าพี่ก็มีแค่ ผ้าพันคอเนาะ นี่ เดินติดๆกันอย่าเพิ่งไป โอ้ย นี่ค่ะบรรยากาศหนาวมาก แต่เขาก็เล่นเรือกันได้เนาะเขาเอารถมาหมดโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะหนาวซะเหลือเกินเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วพี่จะพาไปล่อง <laughs> ทะเลกันค่ะทุกคนใกล้จะถึงหน้าร้อนแล้วเนาะเรามีอะไรอะไรดีๆ พี่จะให้ทุกคนที่เมืองไทยหรือว่าแฟนๆไอ FC ไอต่างประเทศที่ไปทำงานนอกประเทศเนาะนอกเมืองไทยที่ไปเจอไอความร้อนหรืออะไรนี่ก็ให้ดูคลิปของพี่ไว้ก็จะได้หนาวกับพี่ไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ทำงานได้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบกับภาพของทะเลสวยๆนะคะ บายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ